สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องช้างนำโชค Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อากาศดีๆครับ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ ก็ยังไม่หยุดเลยนะครับ ก็กรมอุตุนิยมนะครับ ได้บอกเมื่อวานนี้นะครับ ว่าฝนจะตกนะครับ ก็ตกเริ่มตกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ จนวันนี้ครับ เข้าประมาณบ่าย 3ยังไม่หยุดเลยนะครับ ก็ ตกไม่แรงนะครับ แต่แบบว่า ตกต่อเนื่องนะครับ ครับก็ บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับ ผมก็ได้นำแนวทางข้อมูลนะครับ ของหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ 2565 นะครับ พบเจอกับผม อีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผมได้จัดเตรียมเซียนดังต่างๆนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ครับ เริ่มที่เซียนบุรีรัมย์นะครับ เซียนบุรีรัมย์ครับให้เด่นบนนะครับ เป็นเน้น9นะครับ ตัวรองเป็น5นะครับผม ตัวเน้นนะครับเป็น59ครับ ตัวเน้น58นะครับผม แล้วก็49 48ครับ เด่นล่างครับจะเป็น เน้น8ครับ แล้วก็0นะครับผม แล้วก็มี03 05นะครับผม ตัวเน้น2ตัวครับเป็น83นะครับผม แล้วก็85ตัวเน้นเช่นกันครับ แล้วก็จะมีตัวกันนะครับเป็น89นะครับผม ครับสำหรับเซียนบุรีรัมย์ครับ ก็มีเท่านี้นะครับผม ครับตามต่อกันเลยนะครับ ต่อไปครับเซียนกระทุ่มแบนนะครับ เซียนกระทุ่มแบนครับให้เป็นเลขตารางมาจะมีเลข3เลข4เลข8เลข5เลข0เลข7แล้วก็เลข1นะครับ วิ่งบนให้เป็น4นะครับผม เลขหลักนะครับจะให้มานะครับมี3มี5มี0แล้วก็มี1นะครับ3ตัวบนครับให้เน้นนะครับ3ตัวบนมี3 4 0นะครับ แล้วก็เน้น4 3 8ครับคือตัวเน้นนะครับ ส่วนตัวรองก็คือ5 4 3นะครับ3 7 4นะครับผม ต่อไปครับ2ตัวบนนะครับก็จะเป็นตัวเน้นครับให้มา40นะครับแล้วก็ตัวเน้นครับ53ให้มานะครับผม แล้วก็มี43ครับแล้วก็มีตัวกันนะครับ47นะครับเป็นตัวเน้นเช่นเดียวกันนะครับผม ครับสำหรับวิ่งล่างนะครับมี8กับมี2นะครับ ถ้า8มานะครับจะให้เป็นเน้นนะครับ84แล้วก็85เน้นเช่นกันนะครับแล้วก็87ครับ ตัวรองนะครับเป็น82นะครับผม ถ้า2มานะครับให้เน้นเลย24ครับกับ29นะครับตัวเน้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวรองเป็น23นะครับแล้วก็ตัวรอง21นะครับผม ครับ ครับจบไปครับสำหรับเซียนกระทุ่มแบนนะครับ ครับต่อไปครับอาจารย์เศรษฐีเรือทองนะครับอาจารย์เศรษฐีเรือทอง ให้ล่างอย่างเดียวนะครับ2ตัวล่างอย่างเดียวนะครับ มี30ครับ31 35นะครับ แล้วก็50 80 58ครับ แล้วก็51 81แล้วก็38นะครับผมครับ สำหรับอาจารย์เศรษฐีเรือทองนะครับก็ มีเท่านี้นะครับผม ครับต่อไปครับของอาจารย์มีเงินมีทองนะครับ อาจารย์มีเงินมีทองนะครับ ให้เป็นบนนะครับเด่น5นะครับ2ตัวให้มาก็มี58 52 59แล้วก็53นะครับ ตัวล่างนะครับให้เป็นเด่น5นะครับแล้วก็6นะครับ ตัวเน้นนะครับคือเด่น5นะครับ2ตัวให้มา56 57ครับ2ตัวล่างนะครับก็คือ46แล้วก็47นะครับผม ครับของอาจารย์มีเงินมีทองนะครับ ต่อไปนะครับแม่ชีวันแม่ FC ขอนแก่นนะครับผม ให้เด่น5นะครับผม3ตัวให้เป็น159ครับ579ครับ2ตัวนะครับให้เป็นเน้น59ครับกับเน้น15นะครับผม แล้วก็05แล้วก็75นะครับผม ครับสำหรับแม่ชีวันแม่ FC ขอนแก่นนะครับผม ครับ ไปต่อนะครับสำหรับเซียนสุโขทัยนะครับ เซียนสุโขทัยเด่นบนนะครับเป็นเน้น9นะครับผม แล้วก็1วิ่งบนให้เป็น9นะครับตัวเน้นนะครับ ตัวประกบนะครับจะเป็น3แล้วก็7นะครับ3ตัวบนนะครับจะเป็นตัวเน้นนะครับ19นะครับแล้วก็39 79 37ตัวกันนะครับจะเป็น10นะครับ3ตัวบนนะครับจะเป็น719 219ครับผม แล้วก็เด่นบนต้องมานะครับมี1มี0มี9ครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ผมได้นำข้อมูลของเซียนดังต่างๆนะครับ ก็มี ทั้งหมด 6เซียนนะครับ6เซียนสำนักนะครับ ทั้งหมด6นะครับ6เซียนนะครับสำนักดังต่างๆนะครับ ที่ผมได้เรียบเรียงมาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่กำลังมองหาแนวทางของหวยรัฐบาลไทยนะครับผม ก็ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับแนวทางนะครับ ก็ช่องของผมได้เลยครับ ช่องช้างนำโชคชาแนลครับ ช่องนี้ครับก็จะ รวบรวมข้อมูลแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็เซียนไหนที่ว่าเข้าล็อกเข้าเป้านะครับ ผมก็จะนำมา ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ได้วิเคราะห์ไปตามๆกันนะครับ ก็สำหรับ งวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ผมพยายามที่จะหาแนวทางมาให้กับท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางของเซียนดังต่างๆนะครับ จากงวดที่แล้วที่หลายเซียนก็ เลขเข้านะครับ มางวดนี้ผมก็ตามต่อให้นะครับ จากเซียนที่เข้าล็อก จาก งวดที่แล้วนะครับ ก็งวดนี้มีอะไรบ้างก็ติดตามทุกคลิปนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ กับแนวทางต่างๆครับในช่องของผม ครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแวะเวียนรับชมในช่องของผมนะครับ ช่องนี้ผมก็จะนำข้อมูลดีๆมาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับ ให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ